Flow. It's like drugs. It's better than drugs.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night.
วันนี้นะครับตอนเช้าๆนะครับตีสี่ห้าสิบนะครับผมก็ออกเดินทางมาจากบ้านนะครับวันนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆนะครับ ไป Onedaytrip นะครับไปกันที่เขาใหญ่ผาตรอมใจนะครับทริปพิชิตกินข้าวไข่เจียวกันนะครับเรานัดกับเพื่อนๆนะนะกันไว้ที่ปั๊มปตทตอนตีห้าตรงนะครับ ตอนนี้เราก็เกือบถึงปั๊มละเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มกันก่อนนะครับไปครับ
Get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็กำลังขับรถออกจากปั๊มปตทหนองตะพานบ้านค่ายนะครับเราก็วิ่งเส้นนี้ออกมาจากปั๊มละเราก็จะไปทางนี่นะครับบ้านบึงชลบุรีนะครับ แล้วก็กันไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งตรงเลยนะครับ แล้วตรงไปนี่ก็จะเป็นบ้านค่ายนะครับ เราก็ไปทางชลบุรีบ้านบึงครับ ระหว่างทางก็อากาศเย็นสบายนะครับยี่สิบหกองศาขับกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับว่าระหว่างทางจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับไปครับ
Set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
หมอกแบบ นี้สวยนะ หมอกแบบละมุนละมุน อ่ะ
maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
เมมันวอดกลางอากาศเลยใช่ไหม
ก็เลยของไว้ หนูไม่ได้ปิดต่อ
อะไรจะบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงเดี๋ยวให้ช่างเขา ขับมาอยู่ดีๆตรงหน้าวิทยาลัย
เนี่ยน้ำมันเครื่องรั่ว
รถก็แน่นของก็แน่น ป๊อกป๊อกมาหาแล้วนะครับ
โลกนี้มีหนังสือที่เปิดอ่านบินพาเที่ยวพาชมฟ้ากว้างไกล ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและได้สัมผัสแล้วจะหลงรัก
เปิดใจบอกเราให้ธรรมชาติและป่าก็ซ่อนความเป็นคนที่ความเวลาเข้าไปธรรมชาติบำบัด
แค่เติมพลังกับธรรมชาติ ใจเราก็มีความสุข ไม่ต้องไปถึงจุดหมายเพราะแค่ระหว่างทางก็เยียวยาใจเราได้
ธรรมชาติสวยดีแล้ว ไม่ต้องแต่งแต่งอะไรมากมายดูให้บนท้องฟ้ามีอะไรให้เรียนรู้ตลอดเวลาทุกนาที
จะป่าเขา ท่องเที่ยวป่าเขา ลำเนาไพรตามธรรมชาติเหมือนที่เป็นพาทัวร์ให้เห็น พาเราไปที่ใหม่ๆมากมาย
ครับตอนนี้ก็ เลี้ยวเข้ามาตรงวงเวียน ที่จะไปแข่งม้านี่แล้วนะครับ เราจะไปเขาใหญ่ทางด้าน ทางด้านล่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงห้าสิบแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เกิดปัญหานิดหน่อยกับรถทีมงานของเรานะครับ ที่เราแวะศูนย์กันสักครู่นี้ก็คือ สาเหตุน้ำมันเครื่องไหลก็เกิดจาก กองนะครับ กอง กองน้ำมันเครื่องรั่วซีลประเก็นรั่วนะครับ ก็อยู่ที่ศูนย์ที่กบินทร์บุรีกันประมาณหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ ออกมาเข้าเขาใหญ่แล้ว อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศการเลี้ยวเข้ามาข้างในครับ <coughs> ไปครับ ติดตามรับชมกันต่อ
Happiness a warm hug on a cold day. Sunshine breaking through the gray. In your arms I wanna stay. You are my light, my perfect ray.
อ้าว ตอนนี้เราก็ถึงทางขึ้นเขาใหญ่แล้วนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเรา ไปครับ รอซื้อตั๋วเนาะ เราก็จ่ายค่าเข้าเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยบาท คนสองคนแล้วก็รถหนึ่งคัน ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับสาธุครับ สามารถสักการะกันได้นะครับ เราขึ้นมาแล้วก็ แวะพักรถกันแป๊บหนึ่งเราจงจุด จุดถ่ายรูปเนี่ยฮะ หินอุทยานแห่งชาติมรดกเขาใหญ่ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่ด้วยนะใครทานคาเฟ่ได้นะ เออ เนี่ยมองไปก็จะเห็นวิว เขาใหญ่ด้านล่างนู้น อืมถ่ายกันได้นะครับ อยู่เขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มรดกโลก มา นี่เลยครับ ก็ยังน่าเที่ยวเสมอนะครับมาเที่ยวกันครับบรรยากาศดี วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะผู้คนก็จะเยอะพลุกพล่านหน่อย ชาเขียวเย็นหนึ่งแก้วครับ นี่มีร้านคาเฟ่ด้วยอ่ะของเงินสด ดงงูเห่า เขา เขาเขียนป้าย
เอาไม่ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงวะ เอาเลยหนู
กูไม่มีผ้า ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย เออ เหล่าบรรดา ผู้ชาย จอดดูอะไรกันมั้งกูงงว่ะ อ๋อแสดงว่านั่งรอช้างกัน นั่งรอช้างรอกระทิงกัน เลี้ยวซ้ายครับไปผาตรอมใจ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับผาตรอมใจเป้าหมายในวันนี้ที่เราจะมากัน มากินข้าวไข่เจียวแต่ตอนนี้หิวมากเลยครับยังไม่ได้กินเลย เพราะว่าแวะถ่ายรูปแต่ละจุดแต่ละจุดตอนนี้ก็จะสองโมงแล้วนะครับแต่ว่าเราก็รอได้นะครับ เรามากันหกคันไปครับอีกนิดเดียวถึงลุย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกประมาณสามกิโลนะครับ ก็จะเรากำลังจะขึ้นไปผาตรอมใจกันนะครับ รถเยอะเลยทีเดียวมอเตอร์ไซค์วันนี้ อากาศก็เย็นสบายเลยครับยี่สิบแปดองศาโอ้โห ขับชิวๆแล้วครับอากาศเย็น ขึ้นเนินตลอดเลยครับ ไปครับผาตรอมใจอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ไม่รู้ข้าวยังมีให้เรากินหรือเปล่าไปดูกันครับ เนินชันเลยครับ <coughs> ระวังกันด้วยเนินค่อนข้างชันเลย ใช่ ขึ้นเนินต่อเนื่องเลยครับไป รถเยอะเลยนะครับ ลูกชิ้นไข่ลวกเอาลงก่อน ถึงแล้วนะครับที่ผาตรอมใจคนเยอะมากเลย <laughs> ข้าวไข่เจียวไม่รู้จะได้ทานถ้าข้าวไข่เจียวไม่ได้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกะเพราข้างล่างกันนะ
ข้าวไข่เจียวมนุษย์จะได้กินไหมอ่ะ อ่า
วันนี้ก็ อากาศดีครับมาครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์
เฮ้ยเหมือนพี่เขาเพิ่ง พี่เขาเพิ่งเดินลงมาข้าวไข่เจียวเหมือนเพิ่งได้
โอ้เนี่ย
อืม ครบยัง นู่น นู่นน่ะนั่นโหลยินอยู่อะ
ก็วันนี้ก็ ทานข้าวอิ่มไปแล้วครับ ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้อง เตรียม แต่งตัวเตรียมออกกลับบ้านกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆไปเตรียมตัวกันแล้วนี่ ฝนจะมาแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ
สามโมง
สามโมงกับครึ่งละ
โอเค
น่าจะถึงบ้านมืดแน่เลยวันนี้ วันนี้ก็เต็มอิ่มกับทริปข้าวไข่เจียวผาตรอมใจนะครับ นี้เราก็ต้อง กลับลาเพื่อนๆ หากท่านใดอยากมาก็ มากันได้นะผาตรอมใจ
โอเค
ไปแล้วครับ วันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ